ดีออโต้
มาแล้วครับ ต้อนรับตรุษจีน เอาราคารถถูกๆมาให้พี่ๆน้องๆนะ บอกเลยว่าถูกมากๆเลย แล้วก็ได้แบรนด์หลักด้วยลูกค้า ไปดูกันว่าจะเป็นตัวไหนนี่ครับมาดูเลยนี่ คันนี้เป็น Honda City นะ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี นะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยลูกค้านะครับผม บอกเลยว่าสวยมากๆ สีดำเดิมโรงงาน เนี่ย ใครอยากได้นะ คันนี้ฟิลมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย ต้อนรับตรุษจีนเลย เครดิตดี ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็รับไปเลยนะ เครดิตดี รับเงินกลับบ้านสูงสุด ห้าหมื่น บาทลูกค้า คันนี้สวยๆนะ กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะลูกค้า นี่สวยเลยนะครับผม สภาพของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะ คันนี้ไฟหน้าขนาดใหญ่เนาะ ล้อนะครับ ล้อแม็กจากโรงงานเลยเป็น Honda นะครับผม สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ ยางใช้งานยาวๆลูกค้า นี่ด้านข้างของเขานะครับ สภาพสีอะไรก็โอเค เดี๋ยวว่าอยากให้เก็บเพิ่มเติม เดี๋ยวฟิวเก็บให้นะ เป็นโครเมียมเรียบร้อยนะครับ คิ้วกันสาดมีให้ติดฟิล์มให้ ภายในได้เบาะหนังนะ สีดำนี่สวยเลยเนาะ เครื่องเสียงต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ ฟังเพลงได้ลูกค้าสวยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวฟิวพาไปดูภายในอีกครั้งหนึ่งนะ ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็นติดตั้งโครเมียมมาให้เนาะ ฝาถังน้ำมันเนาะ ด้านท้ายของเขาเนี่ยนะครับ มีไฟฟ้าหลังให้แล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นครีบฉลามให้ ถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ สปอยเลอร์หลังแบบนี้เลย มีให้เนาะ ไฟเบรกตรงนี้สามนะ City นะครับ iVTEC ลูกค้าสวยๆนะครับ คันนี้เป็นรถอุบลนะสวยๆเลย ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็ประมาณนี้เลยลูกค้าขนาดใหญ่ส่องสว่างเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะครับ คันนี้ใครเร็วใครได้นะ ราคาถูกมากๆเลย เดี๋ยวฟิวพาไปดูภายในนะครับว่าจะเป็นยังไง ออปชั่นมีอะไรบ้าง ไปดูครับ มาแล้วมาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า City คันนี้นะ บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆ แล้วก็นั่งสะดวกสบายลูกค้า คันนี้ออปชั่นภายในก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับภายในของเขาก็จะมีเครื่องเสียงต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ลูกค้าบอกเลย คันนี้เกียร์ออโต้นะ แล้วก็แอร์ manual อ่าตัวนี้เลยนะครับพวงมาลัยแบบ multi นะครับนี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้เนาะปรับโหมดต่างๆได้ แล้วก็คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมี paddle shift ให้ด้วยนะครับอ่าเกียร์มือลูกค้า ใครสายซิ่งต้องคันนี้เลยผมบอกเลย คันนี้เลขไมล์สองแสนโลนะอ่าไมล์แท้ลูกค้าบอกเลยทุกคันไมล์แท้ทุกคัน รับประกันจากศูนย์ Nissan อุบลสำนักงานใหญ่นะครับผมเราขายทั้งมือหนึ่งและก็มือสองนะลูกค้านี่นะครับเบาะหนังสภาพสวยๆเดินด้ายแดงนะครับเบรกมือ manual นี่นะครับมีพักแขนให้ด้วยนะคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมนั่งสะดวกสบายไหมนะครับนี่มีไฟส่องสว่างนะครับ แอล อี ดี ให้นะมีกระจกให้ ตัวนี้มีจกไหมนี่มีจกให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับว่ากว้างขนาดไหนไปดูครับอ่ะมาอยู่ที่ด้านหลังตัวรถนะครับผมผู้โดยสารด้านหลังเนาะตัวนี้ก็จะมีที่พักแขนให้เนาะใส่แก้วได้นะนั่งเดินทางไปเที่ยวไปอะไรก็สะดวกสบายเลยนะครับมีที่วางแก้วนะครับให้ประมาณนี้เลยครับก็โอเคเลยนะครับนั่งสะดวกสบายเนาะเดี๋ยวฟิวพาไปดูโครงสร้างหลักว่าซิตี้คันนี้เคยมีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมนะเรารับประกันให้ทุกคันว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไปดูนะครับว่าเป็นยังไง มาครับมาดูโครงสร้างหลักของเขานะครับผมนี่นะครับคันนี้บอกเลยนะครับเม็ดมีจุดทุกจุดเลยนะครับผมเดิมๆนะครับไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับอ่านะครับนี่นะครับเดิมๆจริงนะครับสวยๆเลยลูกค้าผมบอกเลยนะสติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่นะนี่นี่นะครับมาจากโรงงานเขาเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับว่าเป็นไงบ้างชนท้ายมาหรือเปล่านะครับด้านหลังนะครับดูได้นะครับผมเดิมๆนะครับอันนี้น้ำท่วมมาไหมนะครับผมอ่านี่ครับเดิมๆนะครับผมอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมนะครับผมสวยๆเลยลูกค้ารับประกันโครงสร้างให้เลยนะครับใครต่างจังหวัดก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับอ่าเดิมเดิมเดิมมากอ่าแล้วก็นี่ครับแผ่นเพจนะครับอ่าครับผมไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับผมมามาดูด้านหน้ากันนะครับห้องเครื่องว่าเป็นยังไง ปึ๊บนี่นะครับผมสวยๆนะครับเครื่องยนต์นะอันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ Honda i-VTEC นะทนมากๆแล้วก็ดูแลง่ายนะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะลูกค้าบอกเลยนะครับใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ใต้คอมเมนต์ว่าใช้ดีไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรจุกจิกหรือเปล่านะครับผมผมบอกเลยว่าโอเคเลยนะครับในรุ่นนี้เนาะนะครับด้านหน้าของเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับที่สวยมอกอะไรก็ยังอยู่ครบนะอ่านะครับเดิมๆจริงนะตัวนี้ก็เติมน้ำมันเบนซินนะอ่าก็ใครอยากได้รุ่นนี้อยู่มองหาเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า นะเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ใครตามหาเจ้าคันนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ ดี Auto Used Car นะครับ by สยาม Nissan อุบลติดกับสยาม Nissan อุบลเลยนะครับก็มาดูเจ้าคันนี้ได้เลยหรือโทรหาฟิวได้นะก็เบอร์ที่ขึ้นให้เนาะอ่ะก่อนออกไปเนี่ยเราก็ดูแลอย่างดีเลยที่ศูนย์ Nissan เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คระบบต่างๆให้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเลยลูกค้าพูดง่ายๆพร้อมใช้งานนะครับก็บริการหลังการขายแล้วก็มีให้นะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนกันนะตัวนี้ราคาพิเศษไปเลยนะสำหรับคลิปนี้ใครตามหาอยู่ราคาคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเงินสดนะไม่มีแบตนะลูกค้าราคานี้เดียวราคาเดียวเลยนะครับหรือใครจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้เนาะผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม สี่พัน ปลายๆนะครับผมอ่ะใครอยากได้คันนี้นะครับอ่ะก็หรือใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรหาฟิวได้เลย ศูนย์ หก สี่ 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 เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม นะหรือติดตามแฟนเพจที่ขึ้นให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยเนาะใครมีลูกค้าก็แนะนำมาหาฟิวได้เดี๋ยวฟิวมีค่าน้ำมันนำพาให้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไป
ดีออโต้